คำถามต่อไปได้เลยค่ะน้องจิ๊บ
จากคุณโลมานะคะ เริ่มชาที่นิ้วเท้าด้านขวาจากหนึ่งนิ้วเป็น สองถึงสาม นิ้วแล้ว และเริ่มลามมายังพื้นเท้าเรื่อยๆหนึ่งเดือน จะสองเดือนเข้าไปแล้ว จะถึงครึ่งฝ่าเท้าแล้ว วิตกมาก จะแก้ไขอย่างไรค่ะ ไม่ทราบว่าท่านใดพอจะมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับอาการชาที่นิ้วบ้างนะคะ ค่ะเชิญเลยนะคะ
จริงๆก็อยากจะถามไปนะคะว่าการที่เกิดอาการชามือและเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ป่วยที่มีภาวะก็คือโรคเบาหวานนะคะเพราะว่าปลายมือปลายเท้าของเขาเนี่ยเหมือนกับว่า ลมปราณหรือว่าอะไรทุกอย่างอ่ะไม่สามารถที่จะไปถึงได้ไงคะ วิธีการของเราก็เช่นเดียวกันเมื่อกี้นะคะที่ว่ายาเก้าเม็ดหรือเทคนิคเก้าข้อของเราเนี่ยแหละมาปรับสมดุลร่างกาย จะบอกว่ามีมีเคสก็คือของพี่ชายค่ะที่เกิดจากภาวะ เบาหวานตรงนี้เป็นโรคเบาหวานเนี่ยปลายมือปลายเท้าจะชาแต่ถ้าเป็นตามหลักของแพทย์วิถีธรรมในการที่เราจะไปแช่มือแช่เท้าสังเกตว่าเขาจะให้ใช้ศอกใช่ไหมคะหรือว่าจะให้คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ย เช็คเช็คน้ำดูว่าร้อนเย็นมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้แหละก็คือจะเป็นตัวหนึ่งที่ว่ามีภาวะ โรคเบาหวาน วิธีการที่แหม่มได้ให้พี่ชายมาอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือใช้หลักการเดียวกันก็คือยาเก้าเม็ดที่จะเน้นที่สุดก็คืออาหารค่ะเพราะว่า จะช่วยในเรื่องการ เพิ่ม สร้างเซลล์ได้ดีขึ้นและปลายมือปลายเท้าเขาก็จะดีขึ้นไม่ว่าจะอาหารปั่นนะคะแล้วก็อาหารตามลำดับแล้วก็ที่สำคัญคือปราศจากเนื้อสัตว์แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ค่ะแล้วก็วิธีการต่างๆยาเก้าเม็ดในการที่จะระบายพิษไม่ว่าจะดีท็อกกัวซาหรือว่าแช่มือแช่เท้าค่ะเราก็ใช้วิธีการเดียวกันค่ะ
ในฐานะที่เป็น เจ้าหน้าที่ <laughs> สาธารณสุขอดีตเภสัชผู้จ่ายยานะคะส่วนมากเวลาที่คนมีอาการชาคนก็บอกว่าขาดวิตามิน บี สิบสอง ใช่ไหมพี่หน่องแล้วในฐานะที่เป็นเอ่อเนี่ยแหละค่ะผู้จ่ายยาเองคิดว่ายังไงอะคะคนก็จะมักเจอแบบไปหาวิตามิน บี รวมเนี่ยค่ะมามามากินอย่างเงี้ยค่ะเออคิดว่ายังไงอะคะ
ก็ ก็เราเรียนมาตั้งแต่เด็กเนาะบางทีเราก็ถูกแบบเหมือนกับว่าใน ในตำราสุขศึกษาหรือตำราวิทยาศาสตร์ก็จะบอกขัดเวลาเขาไปซื้อก็จะซื้อนี่หนึ่งหกสิบสอง อ่าแต่จริงๆ บี หนึ่ง อ่ะมันเราก็จะท่องว่า B ชาอะไรอย่างเงี้ย B ชา E ตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปอะค่ะใช่ แต่ของของท่านนี่ก็แหม่มเขาก็ให้ คำแนะนำไปพอสมควรแล้วนะคะก็ท่านก็ ศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามยาเก้าเม็ดพร้อมกับไอ้เรื่องของการกดจุดโยคะอะค่ะก็จะช่วยทำให้ลมปราณไหลเวียนดีขึ้นเสริมกันแล้วก็เพิ่มเรื่องของการหายใจ เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะก็ข้อมูลน้อยนะคะอย่างที่อาวิจิตจะพูดเสมอว่าเวลาถามมาที่ เฟซบุ๊ก ข้อมูลจะน้อยมากอย่างเช่นหนึ่งท่านศึกษายา ยาเก้าเม็ดของเราหรือยังอย่างเงี้ยค่ะแล้วสองก็คือว่าพื้นฐานเดิมมีโรคอะไรโรคประจำตัวอะไรแบบนี้ด้วยแบบนี้อายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย นะคะก็ ตอบได้ประมาณหนึ่งตอบกว้างๆเนาะค่ะ
ตอบกว้างๆแบบ
สาธุค่ะ
วิถีธรรมนะพี่น้องอาการชามือชาเท้าอะไรพวกนี้ค่ะเกี่ยวกับเรื่องมือเท้าที่ไม่สมดุลถ้าเป็นอาหารเสริมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจะไปซื้อพวกวิตามินแต่ถ้าเป็นของตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะคะท่านอาจารย์ก็จะให้วิตามินเสริมของเราก็คือลำปิ้งกล้วยนั่นเองค่ะซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากนะคะเพราะว่า ลำเนี่ยหรือกล้วยหรือว่า งา งานะคะก็จะใช้งาคั่วงาหนึ่งช้อนชารำหนึ่งช้อนโต๊ะกล้วยหนึ่งหวีนะคะก็เอามาขยำเข้าด้วยกันแล้วก็เอาไปปิ้งหรือนาบกับกระทะก็ได้ถ้าเราใช้เตาถ่านเราก็มีใบตองแล้วก็ห่อแล้วก็ไปปิ้งถ้าเราไม่มีเราก็ใช้นาบกับกระทะนะคะกินวันละหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นค่ะก็คือหนึ่งลูกนั่นเองอาจจะเป็นหลังอาหารนะนะคะก็จะเป็นตัวที่จะช่วยเสริมให้ให้ที่มีอาการเหน็บชาพวกนี้ค่ะดีขึ้นแต่พอกินเสร็จแล้วหรือว่ามีอาการดีขึ้นแล้วก็ให้หยุดนะคะเพราะไม่เช่นนั้นแล้วจะมากเกินเดี๋ยวก็จะป่วยต่อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวจะเกิดภาวะร้อนสะสมอีกนะคะเอ่อถ้าถ้าพี่น้องคิดนะมันก็จะที่พี่แหม่มพูดมันก็เหมือนข้าวเหนียวปิ้งอย่างนั้นเลยนะคะเนี่ยที่ปิ้งเพียงแต่ว่ามันจะไม่มีข้าวเหนียวคือเนื้อส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยวัตถุดิบก็คือตัวกล้วยก็คือกล้วยน้ำว้าด้วยเนะอ่าทีนี้วิธีการใช้เนี่ยถ้าพี่น้องเลือกกล้วยที่มันงอมมากอันนี้มันก็จะภาวะร้อนนี่เนาะร้อนเยอะเพราะฉะนั้นก็เลือกกล้วยพอประมาณแล้วก็ขยำขยำกับงาที่คั่วแล้วแล้วก็รำนะคะเอาขยำขยำรวมกันแล้วก็ไปปิ้งค่ะอันนี้หมวยเคยแล้วค่ะอันนี้กินแบบอร่อยค่ะ <laughs> แต่แต่ก็อย่างที่พี่แหม่มบอกต้องอย่ารับประทานมากเกินนะคะถ้าเกิดอย่างที่พี่หน่องว่าว่าถ้าเกิดเกิดจากการภาวะการเหน็บชานั้นเกิดจากภาวะการขาดวิตามิน บี นะอ่าอันนี้ก็ช่วยเลยค่ะเป็นวิตามิน บี ธรรมชาติเลยนะคะไม่ต้องไปซื้ออาหารเสริมค่ะ
แล้วก็มีอนุชนะคะปุญญนุชก็ ขอเพิ่มเติมเรื่องอาการชาปลายนิ้วมือนะคะ นุชเคยเป็นค่ะจึงไปซื้อ เอ่อ ยาชนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราท่านลองอ่านได้นะคะมากินกินแล้วดีขึ้น แต่ได้อาการข้างเคียงคือคือปวดเมื่อยเนื้อตัวอย่างมากจึงหยุดกิน กลับมาเคร่งครัดเรื่องอาหารพืชจืดมากขึ้น เพิ่มถั่วเขียวมากขึ้น ผสมงาเล็กน้อย อ่านะคะ มาดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นกินตามลำดับ พร้อมกับบริหารนิ้ว แบบจับปูดำขยำปูนา ดึงนิ้วจัดกระดูกเองด้วยการบริหาร แบบโยคะที่ท่านอาจารย์หมอเขียวสอน พร้อมเขี่ยลมปราณทำไปเรื่อยๆก็หายเองค่ะ อาการที่ตื่นมาปวดส้นเท้าก็หายไปด้วยค่ะ สรุปคือ ต้องดำรงตนตามหลักการแพทย์วิถีธรรม คือยาเก้าเม็ดไปเรื่อยๆ และเคร่งครัดในการปฏิบัติศีล คือไม่ถือสา ไม่เอาเป็นเอาตายกับทุกเรื่อง ค่อยๆทำ ทำใจให้ไร้ทุกข์ ก็จะค่อยๆดีขึ้น สำคัญคือหยุดเนื้อสัตว์ นมไข่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ เพราะหากทำบาปอยู่ก็ยังทุกข์อยู่ สาธุค่ะ